เห็ดยังอยู่ปะ ทาโฟ่
ทิ้งไปแล้ว
อ่า
ก็ถือว่าหมดแล้วอ่ะ
ไม่หมดเหลือตั้งเยอะ
หมดแล้วค่ะ
ไม่หมด
หมดแล้วนะคะ
ไม่หมดมันเหลือต้องครึ่งหนึ่ง
ฉันกินหมดละ
จริงเหรอ
ไม่จริง
เออไม่จ้า
สั่งใหม่ไปสั่งใหม่
ไม่
สั่งมาพร้อมเนื้อย่างเลยอยากกินอ่ะ
ไม่
สั่งใหม่เลยหิ้วไปด้วยก็ได้
ไม่ เหตุฉัน
คือมันอันนี้เสียงไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่มีเสียงก็ได้ไปเลยลูกโพส เสร็จ
เฮ้
ให้เธอ ดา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 
เศร้าอ่ะ
ทุกคนอย่าลืมไปแชร์ไอ้นี่กันนะ ลงงานละลงงานละ อ้าว ไม่ทุกคนคือมันลงไม่เสร็จสักที มันแกล้งหนูปะเนี่ย คือจนมันเพลย์ไอ้นี่เสร็จละ ไม่ นี่คือหนูขยับอยู่ไหมลูก นี่คือหนูยังขยับอยู่ไหมลูก เอง โอ้มันค้างอ่ะ ทำไมอ่ะ